เห็นไหมพี่ทุกคนครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ
ตอนนี้ มันเห็นกันไหมครับทุกคน
กินอยู่นะครับ
มันออกมากินนะทุกคน
ครับผม นี่นะครับ มันกำลังกินเนื้อหมูอยู่นะครับทุกคน ดูนะครับ นี่ครับมันกำลังกินอยู่นะครับทุกคน ใช่นะครับผมบอกกับน้องนายก่อน โอ้มันจะทำอะไรผมนะครับ
เหมือนตอนนี้เหมือนมันจะหิวมากทุกคน
ใช่ครับมันหิวมากเลยน้องนัท
ใช่ใช่พี่
เราดูพฤติกรรมมันก่อนเราไม่ต้องเข้ามานะ
โอเคไหมโอเคพี่
เดี๋ยวมันจะทำร้ายเราสองคนไงเพราะเรามากันแค่สองคนไง
โอเคพี่
นี่ครับมันกำลังกินใช่เลยนะครับ
เหมือนมันกินอะไรอร่อยมากทุกคน
สงสัยมันจะหิวโหยมากเลย
ใช่
ของตัวนี้
ไปมา กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะทุกคนก็วันนี้พวกเราก็จะไปพิสูจน์ปอบสาวอีกครั้งหนึ่งทุกคนในบ่อทรายนะทุกคนก็วันนี้น้องนันไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนได้พาพี่เชงคนหลังข่าวมาด้วยนะทุกคนนี่นะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับเชนคนล้างข้าวนะครับวันนี้ผมกับน้องนันจะมาพิสูจน์
ใช่ครับ
ปอบสาว บ่อสายอีกครั้งครับแต่วันนี้เราไม่ได้มามือเปล่านะครับเรามาเอาเนื้
นี่นะครับ
อหมูมาด้วยนะครับเราจะมาล่อปอบสาวนะครับเพื่อจะให้ FC ได้เห็นปอบสาวเต็มๆสองตานะครับ
ครับ
แค่ไม่เสียเวลาเราไปกันเลยไหมน้องนัน
ไปกัน ไป
ไปเลยครับ ไปสำรวจ ผีปอบ
ใช่
ที่น้องนันถูกทำร้ายงวดที่แล้วใช่ไหมครับที่เรามากับอาจารย์ดูกับ
ปอบสาว ใช่พี่ พี่แฟรงค์
มิสเตอร์แฟงใช่ครับนี่นะครับเราจะมาพิสูจน์กันสองคนนี้นะครับ
ใช่
แต่วันนี้เราก็ไม่กลัวใช่ไหมน้องนัน
ไม่กลัวหรอก
อย่าไปกลัวเพราะพี่เรียนวิชาใจอาจารย์ดูมานิดหน่อยละ
ได้พี่
โอเค
วันนี้ก็เอานิ้วมือมาด้วยนะทุกคน
ครับผม
เอามาลกล่อ
ครับ
บอบสาวนะทุกคนนู่นนะทุกคนที่ผมเคยเดินทำลายคนบนนู่นนะทุกคน
ที่น้องนันเคยถูกทำร้ายนะครับ
นู่นนะ
ตรงจุดนั้นนะครับที่พี่ FC ดูนะครับ
แล้วก็
แล้วก็จุดนี้ครับที่น้องนันใช่
จุดนี้นะทุกคน ที่เราจับปอบสาวได้ตัวเป็นๆนะทุกคน
เขามีแรงมากเขามีแรงเยอะแล้วนะน้องนัน
ใช่ใช่พี่ มันทำร้ายผมยังได้ขนาดเราล้อมสี่คนนะทุกคน
มา สำรวจ ใช่
ยังผมยังโดนทำร้ายอะทุกคนคิดดู
มานี่เลยน้องนัน นี่นะครับน้องนันถูกทำร้าย คราวที่แล้วตรงนั้นนะครับ
ใช่ครับทุกคนตรงนู้นนะ
นี่นะครับ
ทุกคนครับอันนั้นก็เป็นไฟนะไฟที่ชาวบ้านมากอกไฟไว้ทุกคนผมก็ไม่รู้เขามากอกทำไมทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ยุ่งดีกว่าทุกคน
น้องนัน เรามา ล่าผีปอบ สองคนเลย
ดูทุกคน
ดูรอบนะครับ
ปอบสาวน่าจะออกมาหากินข้างๆแหล่งน้ำอะทุกคนนี้ เห็นกันไหมทุกคนแหล่งน้ำ น้ำก็ตกมาก็ขัง
น้องนันมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรน้องนัน
อะไรวะ
ไหน
เมื่อกี้ผมเจอเงาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนู่นๆนะ
ตรงไหน
ข้างบนนู่นน่ะ นู่นน่ะทุกคนข้างบนนู่นเลยทุกคน
ต้องขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับเพราะไฟฉายของเราไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยชัดนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็กล้องเราก็อาจจะไม่มีคุณภาพนะทุกคน
ไม่ค่อย ใช่ครับถ้า
โทรศัพท์ก็ Android นะทุกคน
มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ
ไม่ได้ใช้ iPhone นะทุกคนเราใช้ Android กันนะทุกคน
นี่ครับ
เมื่อกี้ผมเจอเงาทุกคน ข้างบนนู่นเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกคน
เรา
อาจจะเป็นปอบสาวก็ได้ทุกคน
มันเลื่อนนะนี่ มันดำนี่ระวังก็อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มาทางนี้น้องนัน
ผมเจอเงาอะไรก็ไม่รู้ พี่เมื่อกี้
น้องนันเจออะไรพี่น้องนัน
ผมเหมือนผมเจอเงาอะไรก็ไม่รู้แวบๆอะ
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่ เฮ้ยเฮ้ยน้องนันเจอไหมเนี่ยนะอะไรวะเฮ้ย
อะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ยปอบตัวที่แล้วอ่ะที่เราเจอที่ทำร้ายน้องนันป่ะ
เฮ้ย เออใช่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 ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เฮ้ย เอา
ค่อยๆค่อยๆพี่
ค่อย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวจะให้พี่เชนเดินนำหน้าผมนะทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆเลยทุกคน
นี่ครับ
เนี่ยทุกคนเห็นกันไหมทุกคน
นันมาตามพี่มา
เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆเลยทุกคน
ปอบโดดปอบสาวที่ทำร้ายน้องนันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เฮ้ยน้องนันมองหน้าเว้ยเอาไงวะ
ทุกคนดู
ไปเลยไหม
ใจเย็นใจเย็นพี่
นี่ครับ
ดูท่าทางมันก่อน
ดูท่าทางมันก่อน
นี่นะทุกคน
นี่นะครับ
ปอบตัวนี้มันมีลิ้นมากทุกคนมันเคยทำร้ายผมละ
ใช่มีแรงมากเลย
ผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้หรอกพี่เชน
เดี๋ยวพี่จะเดินเข้าไปเองนะ
ใช่ให้พี่เดินเข้าไปเลย
โอเคโอเค
เพราะมันเคยทำร้ายผมละไอ้ปอบตัวนี้ แรงมันเยอะมากหุย
เฮ้ยเฮ้ย
มันชี้หน้าว่ะ
เอาไงวะนัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนวะดูมันก่อนดูพฤติกรรมมันก่อนมันจะไปไหน จับตาพี่จับดูมันเลย นี่นะครับ ดูที่มันจะไปไหนดูที่มันจะไปไหน หรือว่าไปตรงบ่อนั้นบอกว่ามันไปหาพวก กบพวกเขียดมากินหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่แล้วมั้งพี่เอาไงดีให้ผม
วิ่งเข้าไปใส่แล้วไหม
ไปดิไปดิพี่วิ่งไปดิ
เอาเฮ้ย
ระวังนะระวังนะระวังนะ เพื่อนมันจะซุ่มทำร้ายอะไรทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะน้องนัน ดูดีๆดูรอบๆดิมันไปไหนละ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมาเมื่อกี้ตรงนี้เอง
ทุกคนเมื่อกี้หายไปเลยทุกคน
ดูแถวบ่อปลาเนี่ยบ่อเนี่ย ดูดิดูดิดูรอบ
เพื่อนๆมันลงไปแอบในน้ำพุ
เฮ้ย
มันน่าจะมา ออกมาหากินกบไปด้วย
ดูดิ
เอาไงดีพี่ผมว่า ไปนั่งซุ่มแขวนหมูไว้ดีกว่าไหม
ใจเย็นดูรอบๆก่อนดูรอบๆก่อนเดี๋ยว เราจะน้องหมูอยู่ไหน
เนื้อหมูอยู่นี่อยู่กับผม
เดี๋ยว เราจะแขวนหลอกล่อมันให้ออกมากินนะ
ได้พี่
เราจะดูให้พี่ FC ได้เห็นกันนะ
ใช่ใช่
โอเค
ให้พี่
ถ้าอย่างนั้นก็
FC ได้เห็น
เรา
กันจะๆเลยทุกคน
จะไปแขวนมันตรงไหนแล้วเราก็จะนั่งซุ่มดูกันจะไปแขวนกันตรงไหนดี
ฝั่งนู้นดีกว่าไหมพี่ตรงที่เราเจอเมื่อกี้
โอเคตรงที่เราเจอตรงมีพุ่มไม้นะ
ใช่ใช่พี่
โอเคไปไป
ตรงนั้นเนี่ยเหมาะกับการซุ่มเลย
โอเค นะครับ ระวังตัวด้วยนะน้องนัน
ได้พี่
ระวังตัว นี่ครับ ที่ผมเจอเมื่อกี้ตรงนั้นนะครับ
เพื่อนโผล่มาจากข้างใน
เดี๋ยว มานี่น้องนันมานี่ มานี่มานี่ อย่าไปกลัวมัน เราแขวนตรงนั้นดีไหมแล้วเรานั่งซุ่มกัน
ตรงไหนแขวนไว้ตรงไหน
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอ่ะ
ได้พี่ได้
เติ้งเติ้งมาเติ้งมาเติ้ง มาเติ้งชู
ทุกคนผมรู้แล้วผมจะแขวนเนื้อหมูไว้ไหนทุกคน
น้องนันเราจะไปแขวนล่อ
ฟัง
เนื้อหมูไว้ดีกว่านะ
ใช่พี่ตรงนี้เลยผมว่า
โอเค
ตรงนี้
แล้วเราก็จะไปซุ่มดูนะ
ตรงที่เราเจอปอบเต่าเมื่อกี้ทุกคน
น้องนัน โอเคที่เราเจอปอบสาวเมื่อกี้เนี้ย
ผมว่าผมจะวางลงอ่ะทุกคน
โอเค
แล้วผมจะนั่งซุ่มนะทุกคน
น้องนันก็จะล่อเนื้อหมูไว้นะครับ
ตรงนี้เลยทุกคน ผมขออนุญาตวางเนื้อหมูก่อนนะทุกคน
น้องนันก็
ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้วางเนื้อหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ครับผม เดี๋ยวเราจะไปซุ่มดูกันเลยนะ
ไปดีกว่า ไป ผมก็จะนั่งซุ่มดูข้างในด้วยนะทุกคน
น้องนันเอาเลยนะครับเราเก็บเนื้อหมูไว้นั้นเราจะมาซุ่มดูปอบเสา
ได้
ว่ามันได้กลิ่นขาวแล้วมันจะออกมาให้เราเห็นให้พี่ FC ได้เห็นกันหรือเปล่า
ได้
ใช่ไหม
ใช่พี่ผมว่ายังไงก็ต้องออกมาเพราะมันได้กินของเขายังไงมันก็ต้องออกมาหากินทุกคน
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ ใช่
ว่า
อย่างนั้นใช่
เอาอย่างนี้ดิทุกคนผมก็จะดับไฟปิดไว้ว่า
ใช่ครับ
ผมจะสังเกตว่ามันจะออกมาหากินไหมทุกคนเอาอย่างนี้ไปทุกคนไปกันเลย
ครับผม
เอาละครับทุกคนผมกับพี่เชนก็จะนั่งเงียบนะทุกคนจะนั่งซุ่มดู
ตอนนี้ผมกับน้องนันก็จะนั่งเงียบนั่งซุ่มดู ว่าผีปอบจะออกมากินเนื้อหมูที่เราเก็บไว้ไหมครับ
ทุกคนครับเอาละครับทุกคนผมได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้ทุกคนตอนเนี้ย เหมือนได้ยินใกล้ๆผมเลยทุกคน
น้องนัทได้ยินเสียงคนเหยียบกิ่งไม้ไหม
ได้ยินพี่ได้ยิน
โอเคมันกำลังจะมาแล้ว
ใช่ใช่
อยู่เงียบๆคอยดูมัน
ได้
คอยฟังมัน คอยฟังมันไว้
ใช่เริ่มจะมาแล้ว
ตอนนี้ได้ยินเสียงคนเดินมานะครับผมก็
เหมือนมันจะเดินมาแล้วครับ
ใช่ใช่
เหมือนมันจะเดินมาแล้ว ได้ยินเสียงตรงไหม
ใช่ใช่ได้ยินเสียง เราแกะถุงแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้ครับทุกคนผมได้ยินเสียง มันมาหากิน คน อุ้ยเห็นไหมพี่ทุกคนครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ
ตอนนี้ มันเห็นกันไหมครับทุกคน
นะครับ
มันออกมากินนะทุกคน
ครับผม นี่นะครับ มันกำลังกินเนื้อหมูอยู่นะครับทุกคน ดูนะครับ มันกำลังกินอยู่นะครับทุกคน ใช่ครับผมกับน้องนายก็ยัง โอ้มันจะทำอะไรผมนะครับ
เหมือนตอนนี้เหมือนมันจะหิวมากทุกคน
ใช่ครับมันหิวมากเลยน้องนัท
ใช่ใช่พี่
เราดูพฤติกรรมมันก่อนแล้วเราไม่ต้องเข้ามานะโอเคไหม
โอเคพี่
เดี๋ยวมันจะทำร้ายเราสองคนไงเพราะเรามากันแค่สองคนไง
โอเคพี่
นี่ครับมันกำลังกินใช่เลยนะครับ
เหมือนมันกินอะไรอร่อยมากทุกคน
สงสัยมันจะหิวโหยมากเลย
ใช่
ปอบตัวนี้
มันน่าจะไม่ได้กินของหลายวันแล้วทุกคน
ใช่ใช่น้องนัท นี่นะครับมันกำลังกินอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ ผมกับน้องนัทก็จะไม่เข้าไปนะครับจะดูว่ามันกินให้เสร็จแล้วมันจะไปไหนต่อนะครับ น้องนัทเราจะ ดูพฤติกรรมมันว่ามันกินเสร็จแล้วมันจะไปไหนเรายังไม่ต้องไปไหนนะ
ใช่พี่ เราจะนั่งเงียบๆไว้ จะนั่งผมก็จะนั่งดูว่าพอมันกินเสร็จมันจะไปไหนทุกคน ผมก็จะไม่ตามนะทุกคนคืนนี้
นี่นะครับผมกำลังเปิดไฟสว่างว่ามันจะเห็นเราไหมครับ ดูนะครับเนี่ยกำลังกินใหญ่เลยนะครับ
ไม่รู้พี่
น้องนัน
โอเคไฟแช็ก
ส่องเลยน้องนัน
เอาไงดี เอาไงดีพี่
เดินดูมันก่อนดูมันก่อน
ตามไหม
ไม่ต้องตามน้องนันน้องนันไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตามใช่ปะ
พอเราเอาเนื้อหมูมาให้มันกินแล้ว เราไม่อยากจะไป รบกวนเขาแล้วไงโอเคไหม
โอเคพี่ก็ทุกคนครับก็คืนนี้ ผมกับพี่เชนเขาจะไม่ตามมา เราเอาเนื้อหมูมาให้กินเสร็จเราก็ ใช้มันไปเข้ามานะทุกคนก็คืนนี้ ก็มีแค่นี้นะมั้งทุกคน
โอเค
มาพิสูจน์ให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ได้รู้ว่าปอบสาวก็ยังอยู่บริเวณบ่อทรายอยู่นะทุกคน
ใช่ครับ
ก็
ผมกับน้องนันก็จะไม่ตามไปดูอีกแล้วนะครับเพราะผมเอาเนื้อหมูมาให้มันกินแล้วนะครับ
ใช่ครับทุกคน
ก็ไม่อยากจะไปดูแล้วครับกลัวสิ่งเสี่ยงด้วยนะครับเพราะพวกผมมากันแค่สองคนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับทุกคน
ถ้ายังไงพวกผมกับน้องนันก็จะกลับนะครับ
ใช่ครับทุกคน
ถ้ายังไงพี่ FC ทุกคน
ถ้าไงก็
ที่ได้มาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องน้องนันด้วยนะครับ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนันด้วยครับ นะนะครับทุกคนก็ต้องขอตัวกลับก่อนทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน